พระยาละแวกที่มาหอกข้างแคร่เขมรไว้ใจไม่ได้ มาดูหมิ่นกันดังนี้ ไหนกรุงกัมพูชาบดี กรุงศรีอยุธยาจะเป็นทางพระราชมัยตรีสืบกันไปได้ คอยหาโอกาสคืนปัจจามิตร หรือศัตรูกันต่อไป ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ไม่ยอมรับก็ต้องยอมรับ ว่าเขมรหรือประเทศกัมพูชา ในยุคสมเด็จฮุนเซนและเทือกเขาเหล่ากอเหล่านั้นคบไม่ได้ และที่ผ่านมามักสร้างข่าวเท็จกล่าวหาไทยต่างๆนานา ทั้งที่หากย้อนดูประวัติศาสตร์ในช่วงยุค หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมา ไทยเรียกว่าเป็นผู้มีพระคุณของเขมรก็ว่าได้ เพราะมีคุณูปการต่างๆมากมาย ตอนหนีภัยสงครามให้ที่กินอดอยากก็หาข้าวมาให้ หรือแม้แต่เงินทองรัฐบาลไทยก็ให้การช่วยเหลือ และเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวน้ำท่วม เขมรเจอน้ำท่วมใหญ่ก็มีหน้ามากล่าวหาไทยว่าไม่ให้การช่วยเหลืออีก แล้วที่ผ่านมายังปากดีบอก Don't Thai to me Don't Thai to me แต่คนไทยช่วยมึงไม่รู้เท่าไหร่ จะมา Don't Thai to me หาพระหอกพระแสงอะไร เอาเถอะ ในเมื่อชอบขุดประวัติศาสตร์นัก วันนี้ผมจะขอเล่าประวัติศาสตร์เกี่ยวกับพระยาละแวกให้ฟังแล้วกัน ข้อมูลนี้เอามาจากหนังสือเขมรรบไทย ประเด็นของพระยาละแวกนั้นเป็นยุคของรัชกาลสมเด็จพระมหาจักรพรรดิหรือพระเทียนราชา และรัชกาลสมเด็จพระมหินทรราชาธิราช สมเด็จพระมหาธรรมราชา ได้เสวยราชสมบัติกรุงศรีอยุธยา เวลานั้นกรุงศรีอยุธยาต้องตกเป็นประเทศราชของกรุงหงสาวดีถึง สิบห้า ปี เป็นช่วงที่กรุงศรีไม่มีเสถียรภาพทางการเมืองทางทหาร ดังนั้นไพร่พลส่วนใหญ่จึงถูกกวาดต้อนไปหงสาวดี เมื่อกัมพูชาทราบข่าวว่ากรุงศรีอ่อนแอ เวลานั้นกษัตริย์กัมพูชาอาศัยอยู่ในเมืองละแวก จึงยกทัพเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยาหลายครั้ง เหตุที่เมืองหลวงกัมพูชาที่ตั้งอยู่เมืองละแวก พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาจึงมักเรียกกษัตริย์กัมพูชาว่าพระยาละแวก โดยไม่ได้ระบุถึงกษัตริย์กัมพูชาองค์ใดองค์หนึ่ง และกษัตริย์เขมรก็มีหลายองค์ ซึ่งหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้กล่าวถึงพระยาละแวกหลายครั้งหลายหน พระยาละแวกตีกรุงศรีอยุธยาครั้งแรกเมื่อปีพศ สองพันหนึ่งร้อยสิบสาม สงครามครั้งนี้เกิดสมัยพระธรรมราชาหลังเสียกรุงเพียงหนึ่งปีให้กับพระเจ้าบุเรงนอง ตรงกับสมัยพระบรมราชาที่สามของกัมพูชา พศ สองพันหนึ่งร้อยเก้า ถึง สองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ เวลานั้นเมืองหลวงกัมพูชาอยู่ที่เมืองละแวก จึงเรียกกษัตริย์กัมพูชาว่าพระยาละแวก ศักราช เก้าร้อยสามสิบสอง มาเมียศพพระยาละแวกยกพลมายังพระนครศรีอยุธยา พระยาละแวกยืนช้างตำบลสามพิหาร แต่ได้ลบพุ่งกัน แลชาวในเมืองพระนครยิงปืนออกไปต้องพระยาจำปาธิราชตายคาคอช้าง ครั้งนั้นพระยาละแวกเลิกทัพกลับไป อีกพงศาวดารหนึ่ง ฉบับสมเด็จพระพนรัตน์ระบุสงครามครั้งนี้ว่ารุจุลศักราช เก้า ร้อยสิบเก้า ปีมะเสง นพศก เดือนยี่พญาละแวกยกช้างมาลี้พลมาทางเมืองนครนายกและไพร่พลพระยาละแวกมาครานั้นประมาณ สามหมื่น ซึ่งในพงศาวดารนั้นใช้คำค่อนข้างยากจึงขอสรุปให้เข้าใจง่ายๆว่าหลังจากรู้ว่าพระยาละแวกยกทัพมาพระยาหัวเมืองมุขมนตรีจึงนำเรื่องทูลพระเจ้าอยู่หัวและได้หารือกับพระยานครบาลซึ่งพระยานครบาลได้ประเมินว่ากรุงเทพมหานครไซนั้นมีกำลังรบยังบอบบางปืนใหญ่ดินประสิวก็ถูกพระยาหงสาวดีเอาไปมากกำลังตั้งรับมีไม่มากจึงได้ขอเชิญเสด็จหลบหนีไปเมืองพิษณุโลกด้วยทางเรือแต่ขุนเทพอรชุนมองว่าพระยาละแวกบุกครั้งนี้น่าจะไม่ใช่ศึกใหญ่ อยากให้พระเจ้าอยู่หัวอยู่สู้เพราะหากจะด่วนทิ้งพระนครอาจถูกพระเจ้าหงสาวดีติเตียนได้แต่ก็ได้จัดให้เตรียมเรือพระที่นั่งไว้อย่างไรก็ตามพระยาละแวกได้ยกทัพมาก็ตั้งอยู่ที่วัดสามพิหารจากนั้นข้าศึกก็ยกพลมาถึงวัดลงคองแล้วเอาช้างมายืนที่วัดพระเมรุราชิการาม ประมาณสามสิบช้างพล ประมาณ สี่พัน คนขณะที่สมเด็จพระพุทธเจ้าหัวก็เสด็จไปเนินพระราชยานและให้พลทหารลบพุ่งข้าศึกก็พ่ายออกไปจึงตรัสให้ยิงปืนจรดเอาช้างข้าศึกซึ่งยืนอยู่ในวัดสามพิหารนั้นโดนพระยาจำปาธิราชซึ่งเป็นกองหน้าตายกับคอช้างจากนั้นพระยาละแวกก็ล่าถอยทัพกลับไปแต่ก็ได้กวาดต้อนเอาครัวตำบลล้านนาและเมืองนครนายกไปเมืองละแวกด้วย อย่างไรก็ตามในส่วนของเอกสารของกัมพูชานั้นก็มีบันทึกเอาไว้เช่นเดียวกันเช่นพงศาวดารเขมรจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และพงศาวดารกรุงกัมพูชาแต่กล่าวว่าสมเด็จพระบรมราชาที่สามแห่งกัมพูชาหรือพระบิดาของนักพระสัทธายกทัพไปตีนครราชสีมาแต่ไม่ได้มากรุงศรีอยุธยาสงครามครั้งนี้แสดงให้เห็นว่ากัมพูชาตีกรุงศรีอยุธยาไม่สำเร็จแต่ก็แสดงให้เห็นถึงปัญหาในระบบการป้องกันเพราะพระยาละแวกได้ยกทัพทางบกซึ่งต้องผ่านหัวเมืองต่างๆหลายเมืองเช่น เมืองนครราชสีมา ลพบุรีและอยุธยาการที่ทัพพระยาละแวกได้ผ่านหัวเมืองสำคัญเหล่านี้มาถึงพระนครได้จึงสะท้อนความไร้เสถียรภาพในการควบคุมไพร่พล ที่จะนำมาใช้ในสงครามรวมถึงการสูญเสียไพร่พลแก่พม่าในปี สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง นั่นเอง พญาละแวกตีกรุงศรีครั้งที่สองในปี สองพันหนึ่งร้อยสิบแปด สงครามนี้สืบเนื่องจากครั้งก่อนกล่าวคือครั้นเมื่อปี สองพันหนึ่งร้อยสิบแปด พญาละแวกก็คือสมเด็จพระบรมราชาที่สามได้ยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา แต่ในครั้งนี้ใช้ยุทธนาวีคือใช้กองทัพเรือดังปรากฏหลักฐานในพงศาวดารกรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิตว่าศักราชที่ เก้าร้อยสามสิบเจ็ด กุลศกหรือปีพุทธศักราช สองพั หนึ่งร้อยสิบแปด พระยาละแวกยกทัพเรือมายังกรุงศรีอยุธยาชาวเมืองละแวกตั้งทัพเรือที่ตำบลแนงเชิงแลได้รบพุ่งกันครั้งนั้นศึกละแวกต้านไม่ได้เลิกทัพกลับไปและจับคนณเมืองปักใต้ไปครั้งนั้นจำนวนมากพงศาวดารระบุว่าสงครามนี้เกิดขึ้นในปีจุลศักราช เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนื่องจากช่วงเวลาดังกล่าวยังอยู่ในรัชกาลสมเด็จพระมหาจักรพรรดิพระยาละแวกยกทัพเรือมาทางปากน้ำพระประแดงเมืองธนบุรี เมืองนนทบุรีขนอนบางตะนาวศรีและยกมายังกรุงศรีอยุธยาโดยในตัวเอกสารเขียนสรุปไว้ว่าเมื่อทราบข่าวว่าพระยาละแวกจะบุกทางทัพเรือจึงมีคำสั่งให้เจ้าเมืองธนบุรีและกรมทั้งหลายเตรียมการป้องกันเมืองแต่พระยาละแวกก็ยกทัพมาตั้งที่ปากน้ำพระประแดงและมีการจับชาวเมืองธนบุรีนนทบุรีไปเป็นเชลย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรัสให้เอาเมืองยโสธรธานีเป็นนายกองจัดขุนหมื่นทั้งหลายทหาร สองพัน นายและอาวุธต่างๆบรรจุลงเรือ ยี่สิบ ลำให้ลงไปที่เมืองนนทบุรีก็พบข้าศึกทัพหลวงได้ต่อสู้กับทัพละแวกแต่ก็พ่ายแพ้และสูญเสียหมื่นราชามาตย์จากนั้นพญาละแวกก็ให้จับคนทั่วเมืองธนบุรีและยกทัพมาที่พระนครมาตั้งที่ขนอนบางตะนาวสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรัสให้ท้าวพญาทั้งหลายตรวจจัดพลทหารขึ้นกำแพงพระนครพญาละแวกก็ยกทัพเรือมาเข้าแฝงข้างวัดให้แต่เรืออันเป็นทัพหน้าประมาณสามสิบลำเข้ามาจะปล้นณตำบลนายกายขณะนั้นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จอยู่ที่หอราชคฤห์ ตรงเกาะแก้วโดยมีท้าวและเสนาบดีร่วมประชุมกันครั้นเรือข้าศึกเกือบเข้ามาจึงวางปืนใหญ่ณป้อมนายก่ายยิงใส่ข้าศึกตายจำนวนมากข้าศึกทั้งปวงพ่ายแพ้พระยาละแวกเห็นจะปล้นพระนครไม่ได้ก็เลิกทัพกลับไปตั้งอยู่ที่ปากน้ำพระประแดงแล้วก็สั่งให้ทหารไปจับคนที่สาครบุรีได้ขุนหมื่นกุมการและไพร่ชายหญิงอพยพมาอันเป็นจำนวนมากจึงให้เอารูปเทพารักษ์สำริดทั้งสององค์ชื่อว่าพญาแสนตาและบาทสังฆกรอันมีศักดานุภาพซึ่งอยู่ในเมืองพระประแดงอันขุดได้แต่ครั้งสมเด็จพระรามาธิบดีนั้นไปด้วยพญาละแวกก็หลีกทัพกลับเมืองซึ่งสงครามครั้งนี้มีบันทึกในพงศาวดารของกัมพูชาด้วยซึ่งเนื้อหาก็คล้ายกันนอกจากพระนครแล้วยังมีพงศาวดารกล่าวถึงพญาละแวกในการยกทัพบุกเมืองเพชรบุรีด้วยในปี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ในสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชาซึ่งตรงกับสมเด็จพระบรมราชาที่สี่หรือนักพระสัทธากษัตริย์ผู้ครองละแวกโดยพระยาละแวกแต่งตั้งให้พระอุเทศราชาและพระยาจีนจันตุนำทัพ สามหมื่น คนมาตีเมืองเพชรบุรีโดยมีพระยาสรินทระลือชัยเจ้าเมืองป้องกันการบุกและปล้นสะดมของพระยาอุเทศราชาได้สามวันทำให้ฝ่ายละแวกเสียไพร่พลจำนวนมากจึงถอยกลับไปแต่พระยาจีนจันตุให้ทานบนหรือสัญญากับพระยาละแวกว่าต้องเอาเมืองเพชรบุรีให้ได้จึงรู้สึกกลัวความผิดจะเข้าสวามิภักดิ์ต่อพระนครศรีอยุธยาต่อมา จึงขึ้นเรือสำเภาหนีกลับกรุงละแวกสมเด็จพระนเรศวรทรงพยายามจับตัวพระยาจีนจันตุแต่หลบหนีกลับกัมพูชาไปได้ตอนขอเข้าสวามิภักดิ์พระพุทธเจ้าอยู่หัวพระกรุณาแก่พระจีนจันตุแต่สุดท้ายพระยาจีนจันตุก็ลงเรือหนีในวันอาทิตย์เดือนยี่ขึ้นสี่ค่ำปีละกาตรีนิโสเพลาค่ำประมาณสองนาฬิกาขณะนั้นสมเด็จพระนเรศวรเสด็จมาเมืองพิษณุโลกและพยายามยกทัพเรือไล่ตามพระยาจีนจันตุโดยมีการต่อสู้กันพระยาจีนจันตุพยายามโน้สำเภาหนีจนพ้นปากน้ำขณะที่เรือสมเด็จพระนเรศวรพยายามติดตามไปถึงเมืองพระประแดงก่อนจะเสด็จกลับมายังพระนครสงครามครั้งนี้ไม่ปรากฏหลักฐานในพงศาวดารของกัมพูชาพญาละแวกตีเมืองเพชรบุรีครั้งที่สองหลังจากตีเมืองเพชรบุรีไม่สำเร็จในครั้งแรกเมื่อปี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ พญาละแวกหรือสมเด็จพระบรมราชาที่สี่นักพระสัทธาได้ยกทัพมาตีเมืองเพชรบุรีอีกครั้งแต่ครั้งนี้ทำสำเร็จดังพงศาวดารกรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิตว่าศักราชที่ เก้าร้อยสี่สิบสาม มะเสงศกหรือพศสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่อันหนึ่งในเดือนสามนั้นพญาละแวกยกพลมาเมืองเพชรบุรีครั้งนั้นเสียเมืองเพชรบุรีแก่พญาละแวกพญาละแวกยกทัพเรือมีพลเจ็ดหมื่นมาตีเมืองเพชรบุรีสมเด็จพระมหาธรรมราชาให้เจ้าเมืองยโสธรธานีพญาศรีสุรินทรลือชัยและเจ้าเมืองเทพธานีไปช่วยเจ้าเมืองทั้งสามเสียชีวิตในการรบพญาละแวกกวาดต้อนผู้คนกลับไป โดยในพงศาวดารระบุว่าขณะนั้นเจ้าเมืองทั้งสามมิได้สมัครสมานกันต่างคนต่างบังคับบัญชาแลอยู่ป้องกันแต่หน้าที่ซึ่งได้เป็นพนักงานรักษามิได้พร้อมมูลคิดอ่านด้วยกันแต่ข้าศึกได้เผาหอรบทลายแล้วปีนกำแพงเข้ามาได้ก็เสียเมืองเพชรบุรีแก่พญาละแวกจากหลักฐานการตีเมืองเพชรบุรีครั้งที่สองของพญาละแวกตามหลักฐานของเขมรระบุว่าเป็นสมัยสมเด็จพระปรมินทราชาสมเด็จพระบรมราชาที่สามแห่งกรุงละแวกซึ่งเป็นพระบิดาของนักพระสัทธาพญาละแวกตีปลายด่านตะวันออกพศสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าต่อมาพญาละแวกหรือนักพระสัทธาจัดทัพมาจับคนบริเวณชายแดนตะวันออกโดยพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐนิตระบุว่าศักราชที่ เก้าร้อยสี่สิบสี่ มะเมียศกพศสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าพญาละแวกแต่งตั้งให้พระทศราชาและพระสุนทรราชายกทัพมา ห้าพัน คนมาหัวเมืองตะวันออกแต่สมเด็จพระนเรศวรทราบข่าวจึงให้ช้างม้าเร็วพร้อมทหารอีก สามพัน และให้เมืองชัยบุรีเอาพลมาอีกห้าร้อยเป็นทัพหน้าไปสมทบที่เมืองศรีธมรรัฐและมีการซุ่มโจมตีก่อนทัพละแวกจะยกทัพกลับ ทั้งนี้หลังมีการโจมตีเมืองเพชรบุรีในปี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า พญาละแวกก็ส่งพระราชสารมาขอเป็นมิตรไมตรีและขอปักปันเขตแดนระหว่างอยุธยาและกรุงกัมพูชา บริเวณที่มีการปักปันเขตแดนภายหลังมีชื่อเรียกว่าด่านพระจารึกและเป็นด่านสำคัญจนถึงสมัยรัตน พญาละแวกแปรพักตร์หลังจากทำสนธิสัญญาเป็นพระราชไมตรีกันแล้วเมื่อมีสงครามระหว่างกรุงศรีอยุธยากับกรุงหงสาวดีนักพระสัตถาพญาละแวกจึงให้พระศรีสุพรรณมาธิราชซึ่งเป็นพระอนุชานำทัพเมืองละแวกมาช่วยแต่สาเหตุที่เกิดการแปรพักตร์ขึ้นในพงศาวดารระบุว่าหลังจากเป็นมิตรกันแล้วพญาละแวกได้ส่งพระอนุชาหรือน้องชายก็คือพระศรีสุพรรณมาธิราชนำไพร่พลหนึ่งหมื่นช้างเครื่องร้อยหนึ่ง และม้าสามร้อยยกมาช่วยที่ด่านเมืองปราจีนบุรีหลังเสร็จสงครามสมเด็จพระนเรศวรไม่พอพระทัยท่าทีของพระศรีสุพรรณมาธิราช จึงโปรดเกล้าให้ตัดหัวเชลยชาวลาวเสียบไว้ที่เรือพระศรีสุพรรณมาธิราชทำให้น้องชายพญาละแวกไม่พอใจสาเหตุเพราะเมื่อวันศุกร์เดือนห้าแรมสิบค่ำกองทัพซึ่งไปตามพระเจ้าเชียงใหม่กลับมาถึงสมเด็จพระนเรศวรและพระอนุชาก็เลิกทัพเสด็จกลับมาทางน้ำและเมื่อถึงที่โพสามต้นเห็นพระศรีสุพรรณมาธิราชกับในเรือในกองเขมรทั้งปวงจอดเรืออยู่ณฟากตะวันตกพระศรีสุพรรณมาธิราชถือตัวเป็นเจ้าผู้ใหญ่มิได้หมอบนั่งดูเสด็จอยู่ก็ทรงพิโรธ จึงออกคำสั่งให้ตัดหัวเชลยชาวลาวเสียบไว้ที่เรือตรงศรีสุพรรณมาธิราชจากนั้นพระนเรศวรก็เข้าพระนครจากเหตุการณ์นี้พระศรีสุพรรณมาธิราชน้องชายพญาละแวกก็แค้นกลับเมืองไปกราบทูลว่าไปช่วยทำสงครามที่อยุธยากลับได้รับความอัปยศถูกพระนเรศวรดูหมิ่นหยาบช้าพญาละแวกจึงตรัสว่าเราก็เป็นกษัตริย์เขาก็เป็นกษัตริย์มาดูหมิ่นกันดังนี้ไหนกรุงกัมพูชาบดีกรุงศรีอยุธยาจะเป็นทางพระราชไมตรีสืบกันไปได้คอยหาโอกาสคืนปัจจามิตรหรือศัตรูกันต่อไปเหตุการณ์นี้ไม่ปรากฏในพงศาวดารกัมพูชาบางฉบับเช่นพงศาวดารเขมรจุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด แต่ปรากฏในพงศาวดารฉบับชำระใหม่ในรัชกาลสมเด็จพระนโรดมบรมราชาเทวาวตารเป็นต้นมาพญาละแวกตีกรุงศรีครั้งที่สาม เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นในปี สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ หรือจุลศักราช เก้าร้อยยี่สิบห้า โดยระหว่างที่ทัพเรือกรุงศรีอยุธยาติดพันกับศึกหงสาข่าวเรื่องนี้ไปถึงกรุงกัมพูชาพญาละแวกก็ดีใจสั่งกำลังทหารหมื่นนายเข้าตีหัวเมืองตะวันออกและตีเมืองปราจีนบุรีจนแตกพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหัวทรงกริ้วที่เมืองละแวกเป็นปัจจามิตรสมเด็จพระนเรศวรจึงกราบทูลว่าพญาละแวกไม่ตั้งอยู่ในพระสัตยานุสัตย์ปราศจากจิตวิญญาณฟังคำน้องชายให้เสียพระราชไมตรี คอยแต่จะซ้ำกันดังนี้ความแค้นข้าพระบาทดั่งต้องปืนพิษขอให้พญาศรีไสนรงค์พญาศรีราชเดโชกับพลทหาร ห้าพัน นายยกไปตีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็บัญชาโดยยกกำลังไปตีเมืองนครนายก ช่วงวันพฤหัสเดือนหกแรมแปดค่ำครั้นณวันศุกร์เดือนหกแรมเก้าค่ำทัพเขมรก็ยกมาตีเมืองนครนายก เนื่องจากกองทัพเขมรรบทัพจับศึกมาก่อนหน้านี้ด้วยการเข้าตีเมืองปราจีนบุรีและมาเจอกับกองทัพที่นครนายกอีกจึงทำให้ล้มป่วยเจ็บตายเหลือเครื่องศาสตราวุธจำนวนมากพระยาศรีไสยนรงค์บอกว่ากองทัพเขมรจะขอนำศาสตราวุธมาถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่พระเจ้าอยู่หัวบอกให้พระยาทั้งสามไม่ต้องเลิกให้อยู่รักษาเมืองแถบตะวันออกก่อนทัพหงสายังไม่ได้แตกฉานจะไว้ใจพระยาละแวกไม่ได้ ทั้งนี้จากเหตุการณ์ที่ไล่เลียงมาก็พบว่าในสมัยรัชกาลสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชได้มีสงครามระหว่างไทยกัมพูชาหลายครั้งและทั้งหมดเป็นสงครามที่กัมพูชาสามารถยกทัพมาถึงกรุงศรีอยุธยาหรือในราชอาณาเขต ซึ่งแตกต่างจากก่อนหน้านี้ที่กรุงศรีอยุธยามักจะเป็นฝ่ายยกทัพไปตีเมืองกัมพูชาแสดงให้เห็นถึงสถานภาพความอ่อนแอของอาณาจักรอยุธยาในสมัยนั้นกระทั่งเมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจัดการปัญหาระหว่างกรุงศรีอยุธยาและหงสาเสร็จจึงยกทัพไปปราบเมืองละแวกในเวลาต่อมา